มันออกคีย์มาด้วยอะ
ไหน เย็ดเค เย็ดเคแน่นอนไอ้เหี้ยตัวทำ damage ไม่ก็ไม่ใช่
Welcome to Summoner's Rift.
ไอ้เหี้ยออกครี คีแน่นอนครับ
แรงกว่า
For peace of mind.
เดี๋ยวมึงดูไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนจาก AD เป็น sup มึงเจอไอ้เหี้ย กู sup ให้แหลกอ่ะกูจะทำให้
30 seconds until minions spawn.
Nasus ฝั่งกูนี่ให้เป็นบอสให้ได้เลยเหี้ยรู้จักกับบอสป่ะบอสแน่นอนอ่ะ
แต่ลำบากกับพัวอยู่นะน่ารำคาญ
เอ้ยไปกลัวดิ
Every step a new journey.
Nasus ออกที่สองทีอ่ะมึง
เลแบนจะยืนกลางไหวหรือเปล่า
เฮ้ย ดูระดับ diamond เลยนะมึง ถ้าระดับ diamond สู้ไม่ได้ก็
Where am I needed?
Minions have spawned.
มึงแบ่งยศยกศักดิ์บรรดาสีมึงไปเก็บสีเงินเถอะอย่างนั้น
ใคร ใครจะไปรู้มัน อาจจะ diamond ด้วย
I will work,
ก็ได้
so have you.
เอ้ยนั่นสินะ ไปบอกก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เอาวะ มีเต้น เอ้ยมึงไม่ทักฝั่งนู้นวะทัก ยังวะ
The whole world in balance.
ไปทำเหี้ยอะไร
ทักอย่างเอ้ยกูเจอมึงอีกแล้วนะไอ้เสด มึงเจอว่าเลน Nasus เป็นยังไง เดี๋ยวจะถามท้ายเกมเดี๋ยวไอ้
I lend my aid.
ก็หาได้ดู
เดี๋ยวจะถามมันเก็บ stack พอยัง
นี่ได้ยืนบนสมใจมึงด้วยไอ้เหี้ยเลนธรรมดาไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้าม
Gracefully.
เอาแล้วมึงหมั่นเคี้ยวมานาน
โอ้ เก็บ stack ที่อะไรเอา skill หนึ่งมายัดแม่เคาะหัวกู
Will end
เอาเขาหัวไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เลเวลหนึ่งแม่ง regen นี่นะ
เด็ดเจ๊แน่นอนค่ะ ไม่ธรรมดานะคนคนนี้
This is my path.
อัลลาลาลา อัลลาลาลา
Purge with silver.
I heed their call.
เออเคาะไปเลยสัตว์
ชื่อแต่ละคน
Blood.
อยากเคาะไปเลย
เอาเฮียไดมอนด์กูโดนโกด
เห็นไหมกูบอกแล้วตัวมันแพ้ทาง
MF แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้อะ
Never lose a thread.
ใช่มันก็แพ้ทาง ไม่ว่ากันไดมอนด์เดี๋ยวเลทเกมมาค่อยดูอีกที
Every step a new journey.
เดแบบนี้ง่ายเด
อยากตีก็ตีไปตีไปเลยตีไปเลย
อันตีแหละตีคีฟหรือตีมึง
ตีกูเนี่ยอยากตี
I lend my aid.
ก็ตีไปเลยอ้าว
ไอ้เหี้ยไม่เก็บสแต็กไอ้เหี้ยตีชาวบ้านมันก็ตายอย่างเดียวบอกเลย
For peace of mind.
กูโกงอยู่แล้วไอ้เหี้ย สบายสบายเอ้ายิงคีฟดิลูก ทำอะไรอยู่ ยิงอะไรอยู่จ๊ะเร็วๆเข้า
To heal and protect.
ยิงมันก็ยิงผู้ยิงได้ อ่ะยิงให้ตัวที่มันเหลือน้อยเดี๋ยวนะทำอะไร
This is my path.
ลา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  สนุกกันใหญ่ข้าง
The whole world in balance.
บน เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงอะมึง
อยากตีก็ตีไป กูให้ตี
โหดปะล่ะ Nasus นาซัส
มันนอ
เย้ไล่ปีไล่ปีแน่นอน ไล่ปีแค่ไล่ปี เอาอะเอาอะ
อ่ะเก็บ stack อะไรคือ 27อะ stack อะ
โดนเอ้ยโดนไปสองเมื่อไหร่วะอ๋อ
Never waste a
ไอ้เหี้ยเมตรโดนไปสองแล้ว แย่หน่อย
บอกแล้วตัวมันแพ้ทาง
ต้องให้ ป่าต้องไปช่วยบ่อยๆแล้วเงี้ย ยังไม่เห็นป่าไปช่วยเลย
Gracefully.
แอนตี้กูกลัวยังไม่ได้น่าเข้าใจสิ้นดี ป่า
Where am I needed?
เห็นใจกันบ้าง ขอความเห็นใจด้วยครับ
I heed their call.
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ผมมันก็เป็น damage เลยก็แรง อ้าวโดนไปสาม ไดมอนด์กู โอ้บอก อยู่ไม่ได้แล้ว GG
This is my path.
GG เลยเนี่ย โดนเซตเก็บ ตึงเนี่ย
Where am I needed?
ป่ามาช่วยบ้างก็ดีนะ ไม่ช่วยกลางมันจะอยู่ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนไปสาม
Gracefully.
เก็บ stack พอยัง Nasus
Every step,
เราว่า บวกแล้วบวกแล้วแน่นอนฮะ
a new journey.
เอากดยิวด้วยอ้าวยังไงยังไง ยังไง แต่บอก damage แรงไง
I heed their call.
นี่คริของจริงนะครับคริคริ
ฟรี
คริคริ
จุดแม่รัดยี่ได้เท่าไหร่เนี่ย27ไอ้สัตว์กูไป30แล้ว
27เอง เฮ้ย30ว่ะ30 แน่นอน
For peace of mind.
แล้ว stack มึงดู stack กู70 stack มัน50
มันฟาดมันอย่างเดียวไงมันแค้น
อั นนี้กูเก็บ stack มันไว้ใช่ไหม
แค้นอะไรแค้นแค้น
มาว่ะป่ามาว่ะ
ไอ้เหี้ย คิวไม่ทัน
I learn my
Enemy has been slain.
Never waste a breath.
งานหยาบและกลางคราวนี้
จะเหลือ เออไอ้เหี้ยเล่นกูละ
<laughs> จะแพ้เพราะกลางเกิดนี่แหละ
โอ้โหเกิดจริงไอ้เหี้ย หลับขาป้อม ผมนี่หลับขาป้อมเลยครับ
The whole world in mind.
เอาว่าเอดีโหดโฉดจริงเอื้อ
นั่นป่ามันไม่ใช่เหรอ
เอดีป่าไง เละ
I heed their call.
เห็นไหม ออกของตีมาก่อนรู้เลยไอ้เหี้ยนี่จะเล่นยังไง หัวหน้าตีเอาอีกดิเอาอีกดิเข้ามา
Gracefully.
เอายังไง จะขวดแข่งกันก็มา
Peace of mind.
ยิงไกลอยู่เนี่ย
Every step, a new journey. Never waste a breath.
An enemy has been slain.
กระจอก
I learn
ไม่กราบขอลดก่อน
Where am I needed?
อันนี้ได้แล้วก็สบายใจนะ
Feel and The whole world in
เอากลางเอาคืนว่ะ
<laughs>
<laughs>
ใช้ได้ใช้ได้
This is my path.
เรียบร้อย
หาย โอ้โห สุดยอดเลยครับผม
An enemy has been slain.
ไปได้เดี๋ยวได้
Heavy weight.
โดนตีแต้มขึ้นว่ะเอาไงล่ะเอ๊ะ เอาไงขังจริงขังจริงเอ้ย อยู่ใกล้คลิปนี้แม่งอันเตะโหดไปละเอดีกู
Gracefully.
เอ้ยแต่มันทำให้แบบไอ้ให้อยู่นิ่งได้เหมือนสตันอ่ะมันดีจริง ไอ้ถ้ามันแบบไอ้มันไม่สตันไม่อยู่นิ่งนะไอ้เหี้ย ก็จะเหี้ยเลย แบบแม่งเดินไปปลอมแล้วไอ้เหี้ยแม่งหาย
I lend you my ear.
ไอ้ ไม่อยากจะคิดอะไอ้ คงจะน่าดู
To heal and protect.
เซต
Every step, a new journey.
ไอ้เหี้ย กลางหายไปเอ้ยหาย
Where am I needed?
มาละ เดี๋ยวกูปักหวาดไปตรงนั้นไอ้เหี้ย กูจะอยู่หลังตลอด อยู่หน้าไม่ได้ สวยงาม โอ้
เด็กแม่ล่อยันป้อมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึง กูอยู่หลังตลอดแล้วไอ้เอาเข้ากูไม่ได้ไอ้เอาไอดีอย่างเดียวไอ้กูก็กดสี่ไอ้เหี้ยเลือดอะปาบปาบปาบ กดใบไปด้วย ทำอะไรไม่ได้เลย
For peace of mind.
ซึ้งดิซึ้งเซ็ตกูซึ้งไอ้เหี้ยรวยไอดีกูรวยไอ้เหี้ย รวยครับรวยรวยรวยนี่มันรวยจริงๆรวยดิครับรวยเอาโยนใบยังโยนใบโดนสตันกูอีกไอ้เหี้ยไม่ออกจากวงไงไม่ออกจากวงก็ตายสิครับ เอาเอสเยสยังไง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 อุ้ยอุ้ยตีกูตีกูตีกูทำไมตีกูทำไมตีกูทำไมไม่ตีเราตีไม่ได้ตีไม่ได้ตี
Where?
เย็ดเจ็ดปากนี่สัตว์
เอามาเอามาทุบพื้นทำไมอะที่รัก หนาวไข่อะ
What must be done?
ทุบพื้นทำไมอะเมื่อกี้ เขารู้ไหมเขาตกใจมากเลย ไอ้เหี้ยอยากจะให้ยินเสียงกูมากเลย
Gracefully.
ด่าแม่ง
เป็นไงบ้างอะที่รัก เป็นหัวนมเลยฮะ เป็นไง Nasus มึง
I heed their call.
อยู่ดีปะ
2-0แล้วไอ้สัตว์ ล่อยันป้อม
มันสารจริงเลยนี่ขนาด lady นะ lady
Every step,
sexy lady
a new journey.
ไม่เก็บแล้วเหี้ยนะไม่เก็บ stack แล้ว
ไอ้เค stack 177เย็ดเคตีติดหัวแตกอะ
จะไปไล่ฆ่าแล้ว
หัวแตกแน่นอนครับวันนี้ขอนำเสนอไก่ปิ้งนะฮะไก่ปิ้ง ไก่ปิ้งนะไก่ปิ้ง
สัตว์อะ
ไก่ปิ้งเท่านั้นนะฮะไก่ ปิ้ง
This is my path.
เอาดิสามเหลี่ยมเนี่ยออกมาดิ
สามเหลี่ยมด้วย โอ้โห โอ้ที่รัก แหม เอาไงล่ะมึง คอน้ำแข็งอ่ะตูบ
ล่อแม่ง
อุ้ยตูบ ตูบแน่นอนตูบ
An ally has been slain.
จะมาเอารถเหรอกูไม่ให้กูไม่ให้มึงแล้ว
For peace of mind.
Unstoppable.
ประเคนประเคน
เวส กูกดอันตีไว้แล้วไว้เนี่ยไอ้เนี่ยนึกว่าจะช่วยเลบองทันตายไปก่อน
The whole world in balance.
แต่น่าจะช่วยไม่ทันแต่เบสไม่ง ออกจากกอไปก็แรงอยู่ อ้าวไม่ได้แดก <laughs> ไม่ได้แด
I learn my own.
ก
มึงดู
บอกเลยกูซับอย่างดี
Nasus มึงดู Nasus มึงดู Nasus ดู Nasus โอ้
<laughs> ถอยยาวๆ Nasus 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 ถอยยาวๆ <laughs>
เก็บ stack พอยัง
เกียร์สแต็กพอยังเจอที่รัก อย่างนี้ รอยันบ้านแตก บอกเลยนะฮะแตกแน่นอน
แต่ถ้ากูรู้ว่าเจอมันเย็ดแม่กูจะเอา Nasus ไปซับให้ดู
Never waste a breath.
ผมจะได้รู้ว่า Nasus เขาเล่นกันยังไงอย่างเงี้ย
เออ
สอนไว้สอนว่าเป็นอุทาหรณ์อย่าเก่งแต่ปาก
เด็กกูคุย
Violence cannot go unanswered.
เพราะกูไปกลัวตัวเก็บสแต็กนี่นะมึงอย่าโง่ๆสิแหมจำได้ทุกคำเลยเหี้ย
เออ
ไม่ได้เลยฮะสังคมนี้แย่มากครับเหรอมึงไงตัวดีเลยเหี้ยไอ้ลูกเก่งเกียร์อาร์แน่เลยมึงไง จะเป็นลูกศิษย์แล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยคำนี้เขาไม่ใช้กันหรอกไอ้เหี้ยมันไม่แต่เตี้ยนไอ้เหี้ยเอาง่าย เตี้ยนแต่หมาไม่แดกอะเอาจริงๆไอ้เหี้ย
Gracefully.
เจ็ดแม่ 130ครับผม 130
หมาแดกหมาแดกข้าวดีกว่า มันจะอร่อย ไอ้เหี้ยขนาดกูเป็นซับกูยัง หมดอารมณ์เลยแย่งเลนกูแย่งเลนไม่เท่าไหร่แย่งคลิปกู
Never waste a breath.
กูรู้มึงกลัวเก็บ stack แต่ทำไมมึงเรียกมามึงไม่นี่ก่อนวะ ไม่ถามไม่เถิมสักคำเวลาก็มีตั้งแยะตั้งแยะ
To heal and protect.
เหนื่อยใจจริง
งอกดยิวหนีอีกแล้วว่ะ
คิวหนีด้วยมึงเก็บคิวมาเพื่อกันนี่เนี่ยนะ
เหี้ยมันเก็บฮิวหนีสัตว์กูยังไม่ทันอะไรแค่ตะโล
Where
เป็ด Nasus หัวคุย Nasus เขาออกของแท้งกันหรอกเขาไม่ออกกันหรอกของ
Every
damage อะยังไง stack มันก็แรงอยู่แล้ว
นี่นี่ความรู้ความรู้ความรู้ครับความรู้นี่มันความรู้ชัดๆ
ยังไง damage มันก็มาจาก stack อยู่แล้วไง ลางเหี้ยแล้วปักหวานไปด้วย
นี่ปักแล้ว ปัก
I heed their call.
ปักหวานไว้ตรงใกล้ๆที่
ปักให้สองอันเลย เอ้ยเซตมาเซตมาเซตมาแน่นอนแต่ไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่ากูซับ
เห็นนะ
ไม่รู้เลยว่ากูอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยไอ้ Nasus ไอ้ยาไอ้ยาอ้าหัวแตกหัวแตก หัวแตกหัวแตก
I
เอ้ยเจ็บคอเลยเฮีย หัวแตกเนาะ ไหนดู Nasus ดิ Nasus ฝั่งนู้นน่ะโอ้ stack 106 162นี่เขาไปเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดแม่จะ 300แล้วจ้า
World in their
273 แล้ว
จะ300 แล้วจ้า
พระเจ้า นี่ Nasus จริงๆใช่ไหมคะ พี่คะพี่ชื่อ Nasus ใช่ไหมคะ ทำไมพี่ซัดกากอย่างเงี้ยคะ
I heed their call.
พี่ซัดไม่กากอย่างเงี้ยนะ พี่ซัดออกกีมา2ทีเหรอฮะโอ้โหดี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 ออร่า ไม่เคยเห็นเลยนะฮะเล่นมา
Be at peace.
ไม่เคยเล่นนี่มาลืมไปขอโทษที ไปดีกว่านะฮะอยู่ไปกันโลกโลก
เจ็ดแม่ตายได้ตายได้นะเลบอนเอากลับไอสัตว์
เอาละว่ามึงเล่นกับกูไว้เยอะมึงเล่นกับกูไว้เยอะ บอกเลยเล่นกับกูไว้เยอะ
จะได้แฟดหนี เซตกูล่อทีเดียว ร้องไห้ ฟูไฟกูโก
ทำไมทำกับกูอย่างนี้
แม่ไปล่อบนดีกว่า
พลังเวทอยู่นะ
บนหน้าแดง บนหน้าแดงสัสๆอ่ะ
ไอ้ที่ไม่เรียกผีมันชื่ออะไรนะ
เนซัส
เนซัส
คิดว่าเป็นเนวัดดาวหรือไง
อันไหนวะที่มันเรียกผีได้บ้างลืมละ
ของซับไงที่เป็นเงาน้ำแข็งอ่ะ
ของกูไม่ขึ้นไงต้องดู เงาน้ำแข็ง
ก็ลองชี้เริ่มจากอันที่ว่าเป็นของซับอ่ะ
ช่างมันก่อน
Never waste a breath.
โอ้ยยัดแม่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 แก๊งเหรอแก๊งเหรอแก๊งเหรอ ทุบแม่งสักที
ไม่ต้องห่วงกูกำลังวิ่งไปช่วย
ทุบแม่งสักทีแก๊งเหรอแก๊งเหรอ
ออกชิ้นอื่นก็ได้
มันเห็นกูปากดีหรือเปล่าแล้วเลยมารุมกูเนี่ย
I
นั่นสินะ
spree.
เอาละเฮ้ย พวกเยอะมาต้องนี่ <laughs> แล้วชอบหมาหมู่ไงโตมาก็หมาอะไรเงี้ย นี่มันหมาเดียวต้องใจ
To heal and
หมาอย่างเงี้ย
แม่มาดิสองตัวนี่สองตัวนี่
protect.
มาเด็มึงมาเด็กกูวิ่งแล้วไหนไอ้เหี้ย
กับสามตัวจะเอาไง ถอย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 กูไม่ได้
กูไม่ตักกูไม่กลัวกูไอ้เหี้ยแต่กูอยู่หลังไว้ก่อน
มันล่อมันล่อ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูขายวอร์ดจริงเหรอ ไม่ใช่นี่หว่าผสม
Every step,
กัน
a new journey.
ล่าง ยาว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 ไปยาวไปยาวไป
เอ้าหมูยาวนะ
กำยึดเป็ดยึดแม่
Where am I needed?
มึงจะเอาบาลอนตอนนี้เนี่ยนะตีทันเหรอ10 วิ
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมด
แล้วไอ้เหี้ยมีแต่งูไม่เอาเมื่อไหร่สัตว์
เวลาแล้ว
The whole world in balance.
ไอ้เหี้ยมันกี่นาทีแล้วเนี่ย19หรือ20แล้วณเวลานี้นะฮะ
พ่อมันมาแล้ว
For peace.
หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป
จะลอยป้อมให้หมดเลยตัดบนเนี่ยป้อมให้หมดแล้ว
แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่
เย็ดแม่เลยแบนเอาคืนหมด งานหยาบ
อาฮะ ไม่ดีไม่เอาไม่ดูดีไม่ได้ โอ้โหรอดไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับจริงๆ
ดูการทุบป้อมนะครับ
เตาะเตาะเตาะใช่ไหมเตาะ
ท้อ
อุ้ยตีแรงดีจริงว่ะเตาะด้วย ไม่เตาะไม่ได้เตาะเตาะ
กระท้อ
กระเทาะ
Where am I needed?
ป้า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 กลับบ้านดีกว่า <coughs> พ่อมันมาแล้วด้วยนะ
For peace of mind.
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะว่าจีทำใจนาตัดกาก
เดี๋ยวจะเจอ เย้เฮ้ยโอ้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 
โอ้ล่างโอ้โอ้โอ้ล่างล่างล่าง
เละเละ แน่นอน
The power of the storm.
รับ ฮิวเลือดให้ก่อนเดี๋ยวกลับบ้าน เดี๋ยวออกชิ้นเนี้ย ฮิวแรงแน่นอนบอกเลย
ไอ้สีชมพูอ่ะ
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่อันไหนอีกแล้วบอกเลย
I heed their call.
คูดาวไม่ต้อง แต่ละชิ้นนี่คูดาวลดเยอะอยู่แล้วรองเท้าไม่ต้องใช้แล้วใช้วิ่งรองเท้าวิ่งกัน ใช่ไหม
เลือดกูน้อยจังวะเดี๋ยวต้องออกเลือดเสริมละ
อืม ออกเรื่องบ้างก็ดี
ออกเป็นเหี้ยอะไร
Never
แ
เกาะเยอะ
waste.
ค่นี้ตัวมึงเวลาบวกอะไรแม่งตัวมันก็เหนื่อยหมดแล้ว ตีซึงตีช้า บอกเลยนะจริง อ้าวโดนใบเอา ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เจ๊จ๋ารอด้วย
เอาซึ้งเจอ แทนที่จะเอากูไปเอาเอดีโง่ชิดชิด ชิดชิด ชิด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  ดูมึงดูเอดีกูเดี๋ยวสบายใจอ่ะ สบายใจจังตั้งอยู่ครบยศก็ดีไอ้เหี้ย
I lend my
แม่จ๋าจะชัด ว่าไงข้างบนไม่ต้องห่วงอย่ามีอันเตะบวกเลยบวกไปเลย นะไม่เหอไอ้เหี้ยนะ นะโอ้ยกากหมาไม่แดกเลยอ่ะนั่นดูเลยกลางเอาคืนแน่นอน
ไม่กล้าไม่กล้า
สงสารจริงกดเขาเละไอ้เหี้ย โดนเขากดบ้างไม่ไงล่ะมึง
To heal and protect.
สวดมนต์ พอยัง มันโมสามจบห้องได้ไหม
นะโมสามจบไอ้ตัด
แต่นี่เราไปห่าง อย่างไกลหู
This is my path.
เกมนี้ต้องโทษ Nasus นะฮะ
เย็ดแม่ Nasus ปล่อยให้ Nasus เกิดก็
ดีนะ ดี ที่เหลือตำแหน่งทุกเลนนะเล่นดีหมดนะ
วาย
แต่ Nasus ไม่ไหวว่ะ
Every step,
เหยียดเช
a new journey.
่ ทำไมกระทามึงแดงวะเนี่ยอ๋อสกิลนี่มึงนี่หว่าอ๋อ
เย็ดแม่สวยแล้วโดนล้อม
ไอ้ หมัด ไอ้จะไปกลัวไอ้เหี้ยแต่กลัวโดนแล้ว
Heal and protect.
ไม่โดนหรอกอีลิทโหดไอ้สัตว์
กูบายเรียบร้อยไอ้เหี้ยอันตีมาทำไม นะ <laughs> อันตีมาทำไม
ป่าโหดดีป่าโหดดี
ก็ปากวาตรงนี้ไว้ก่อน
I lend my aid.
ไอ้เหี้ยจะเอากูไงจะเอากูโอ้ยไอ้เหี้ยทำได้แค่นี้เหรอครับ ไม่ได้เลยนะฮะอันตีมาทำไม อันตีมาทำไม skill กูเยอะ
Never
skill หนีกู
AD เราก็เล่นใช้ได้อยู่นะ ออกของเป็น พอ AD มันสาย skill เจ็บแน่เลยครับ ไปล่อเลแบนมาเยอะไอสัตว์โดนเราคืนแล้วมึง
<laughs> เอาว่า Nasus ไปเลยบอสกูบอสบอส บอสบวกเลยบอสบอสบวกมาเลยนั่นแหละนั่นแหละฮิวยังดีฮิวยังดี ฮิวยังดีอ้าว Nasus บวกกันเองเว้ย Nasus บวกกันเองเอ้ยเอ้ยหัวทีมนี่บอสนะไม่นี่บอส
Legendary
เจ็ดเก๋
ด้านล่างเลย
อู้ จบอ่ะอย่างนี้ต้องเสือก อีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเอ้า Nasus ได้อยู่ เอ้าไอ้ Nasus มันออกไปแล้ว <laughs> หรือมันเพิ่งหรือยังไม่มาวะ น่าจะไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย มาก็ไปเลยอะ <laughs> จำไว้นะครับ
จะได้ออกอย่างไวไง
PT ออกยังไวฮะกูโดนด่า จำไว้นะครับ ชื่อ PT 12นะฮะยัดเค ชนะต้อง580แล้วเหรอยัดเค ไอ้เหี้ยกูชนะเท่าไหร่เองดูกูดิดูกูนี่316เองไอ้สัส
มึงต้องบอกว่า
หมาไม่แดกไปปากดีใส่เขา
นาซัต
ดีจริงๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ